สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศตอนเช้านะครับ มา จิบกาแฟนะครับ แล้วก็ดูไก่ ที่ตัวเองเลี้ยงนะครับ นี่ก็ปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าไว้ให้ไก่ได้มาจิกกินเดินเล่นนะครับ นี่คือเจ้าม้าดำนะครับ เจ้าม้าดำเป็นลูกของ เจ้าม้าเหล็กนะครับ ลูกสาวหยกดำนะครับ เป็นรอยเหนือนะครับ สองจุดสอง กิโลนะครับ ก็ตอนเช้าก็จะปล่อยให้เดินเล่นนะครับ กินหญ้านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลูกเหล่าครับ ลูกเหล่าพ่อเองนะครับ มีแข้งหน้าบ้างนะครับ ไม่เยอะนะครับ เป็นไก่เชิงเก่าๆนะครับ เป็นไก่เดินจ้ำ บี้ จับคางนะครับ มีแข้งหน้าบ้างนะครับ มุดเข้าปีกบ้างนะ เก็บไว้นะครับ เอาไว้ทำสาย ที่ว่าไว้ทำสายเพราะว่ามัน มันคัดผ่าน จิตใจแล้วนะครับ เป็นไก่ที่มีความอดทนนะครับ จิตใจผ่านนะครับ โดนเตะโดนหัก ไม่รู้กี่รอบนะครับ ต่อหนึ่งอันเนี่ยครับ ก็ยังสามารถยืนอยู่ได้โดยไม่ร้องครับ บางตัวเนี่ย นอนฟุบคาเวทีเลยนะครับ ไม่ไม่ร้องนะครับ ก็ถือว่าจิตใจเขาผ่านนะครับ ชุดที่ผสมเป็น เป็น เป็นเหล่าเก่านะครับ แล้วก็เตรียมเอาชุดใหม่ที่มีแข้งหน้านะเข้าเข้าผสมกับตัวเมียนะครับ ซึ่งผมเก็บมาเยอะนะครับ ไก่ ชุดแข้งหน้าสายดีๆของทางภาคเหนือนะครับ เจ้าตัวเล็กนี่ครับ เป็นลูกของเจ้าแดงคิวบานะครับ เดี๋ยวไปเลาะสุ่มนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป เอาไก่ออกจากกันหน่อยนะครับ ส่วนตัวแดง นี่ครับ ตัวแดงตัวนี้เป็นลูกของเจ้าปืน กลนะครับ ของเซียนุย โชคพระคินฟาร์มเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของเซียนุยโชคพระคินฟาร์มครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกชายของเจ้าปืนกลนะครับ ผมค่อนข้างที่จะเก็บไก่ของ โชคพระคินฟาร์ม เชียงรายไว้ ไว้ประมาณ สองคู่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ ลูกชายเจ้าแดงคิวบานะครับ แม่ของเขาเป็น แม่อาโนนนะครับ แม่อาโนนนี่เกิดจาก เจ้าภาคภูมิกับ เจ้าออโต้นะครับ ก็กลายเป็นคิวบาภาคภูมิออโต้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าภาคภูมิออโต้เนี่ยเป็นของทางซุ้มเสียหนุ่ยหรือเปล่านะครับโชคพคินฟาร์มหรือเปล่าเพราะว่าทาง ทางทางทางซุ้มของทางเสียหนุ่ยโชคพคินฟาร์มครับเขาก็เอาเจ้ามะเหล็กนะผสมกับภาคภูมิ ออโต้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัวเก่งเยอะครับ ออกสนามได้ชนจริงนะครับ ที่ผมเลือกของ ของทางซุ้มโชคพคินฟาร์มเพราะว่าเจ้ามะเหล็กค่อนข้างให้ลูก ที่ เอ่อได้ออกสนามนะครับได้ออกสนามเยอะนะครับช่วงนี้นั่นไก่นม ไก่นมเตะกันนะครับนี่ลูกเจ้าปืนกล เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะครับนี่ครับ ลูกเจ้าปืนกลนะครับ เตะกับลูกเหล่าผมนะครับ ตัวสาเป็นลูกเหล่าที่ผมเพาะเองนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเพาะพัฒนามาได้สามชั้นแล้วนะครับตัวสานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นชั้นที่สองอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นชั้นที่สามแล้วนะครับ ไก่หนุ่มนะครับยังไม่สู้ไก่นะครับ เดี๋ยวต้องแยกออกจากกันนี่ครับมันจะแยกออกจากกันเองครับ มันเริ่มเย็บๆกันแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีฝนลงเนี่ยผมคิดว่า คงจะเตะกันจริงแล้วครับ นี่ดูดูชุดที่ผมว่านะครับนี่ไอ้สาไอ้สา ตัวนู้นนะครับกับตัวขาวตัวนี้ครับผมเอา ประลอง ฝีมือกันเมื่อประมาณห้าวันหกวันที่แล้วนะครับสภาพ ดูสภาพยังไม่ค่อยฟื้นกันเลยครับเนี่ย ยังเละๆกันอยู่เลยนะครับ ยังยืนซึมอยู่เลยนะครับ โดนหนักครับโดนหนักทั้งคู่เลยครับ เฉพาะตัวสานี่โดนหักอ่าอันนึงโดนหักประมาณเจ็ดครั้งนะครับ ไม่หนีนะไม่วิ่งนะครับ ยืน ยืนให้เตะแบบ คอพับคอเหวี่ยงเลยครับ แต่แต่แต่ตัวนี้ก็ โดนตีเข้า กระเดือก แล้วก็ข้างหูครับข้างหูแล้วก็ปากบวมหมดเลยครับ ผมต้องใช้ยา ทาด้านในปากครับกินยาแก้อักเสบฉีดยาแก้อักเสบ ไปคนละเข็มกินยายังไม่หยุดเลยครับ ตอนนี้วันนี้จะพักยาแล้วครับเพราะว่ากินยา แก้อักเสบครบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ลูกเหล่าอีกตัวนึง เป็นไก่เชิงที่ผมว่าแหละครับเดินเดินจ้ำมีแข้งหน้าบ้างนะครับเดินจ้ำเอาคางเอาหน้างอนครับ ซึ่ง ในสมัยนี้มันไม่ค่อยทันแล้วครับถ้าไปสนาม สนามใหญ่สนามจริงครับเตะเล่นตาม ชุมชนได้ครับ ไปไม่ไกลครับไปได้แค่ หลักร้อยหลักพันนะครับ มันเป็นเชิงโบราณเข้าไปเดินจิ้มคางจิ้มหน้างอน สมัยนี้เจอแข้งหน้าดักนะครับ แล้วตอนนี้ทางเหนือก็เริ่มนิยมเอาสายที่มี ลูก กระแทกหนักๆมาใส่นะครับ ผสมง่อนผสม สายภาคกลาง ภาคอีสานเข้าไปนะครับ มีลูกหนักลูก มีลูกหนักครับเพราะว่าทางเหนือตอนนี้ก็เล่นไก่พัน พันเดือยกันหมดแล้วนะครับไม่ได้ปล่อยเดือยเหมือนสมัยก่อนครับเมื่อก่อนทางเหนือจะเล่นไก่แม่น แม่นแล้วก็แทงดีอย่างเดียวนะครับแทงหูแทงตา แทงสองตาก็ถือว่าแพ้นะครับแต่สมัยนี้มันพันเดือยพันเดือยก็ แทงกันจริงครับแต่มันก็ มีโอกาสที่ว่าจะมีแผล ได้รับบาดเจ็บมันน้อยกว่านะครับ ผมส่วนใหญ่ตัวเมียผมจะนำเข้านะครับแล้วก็เก็บ เก็บเพื่อนของเจ้าเนี่ยไว้ครับ ไว้สี่ตัวนะครับ รอดูเจ้าเนี่ยครับเพราะเห็นผมเห็นมันเตะตอน ตอนเด็กมันเก่งครับมันเป็นไก่โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ มีแข้งเป่าเยอะนะครับ มีแข้งเป่าเยอะนะครับ ตอนตอนเด็กมันมันออกลีลาเยอะครับผมก็เลย <laughs> ต้องเก็บดูไว้ดูก่อนครับ มันยังไม่สู้ไก่ครับมันตอนนั้นผม ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ แล้ว ไอ้ไอ้ตัวลูกชายของเจ้าปืนกลเนี่ยมันแอบเข้าสุ่มครับ มันโดดเข้าตรงรูตรงนี้ครับตอนนั้นมันยังเล็กอยู่ครับ มันโดดเข้ารูตรงนี้แล้วก็เข้าไปในสุ่มของเจ้านี่ครับ แล้วก็ไปเตะเนี่ยดู ดูดูหัว ดูหัวของเจ้านี่ครับ <laughs> โดนลูกชายปืนกลจิกนะครับหัวเละหมดเลยเพิ่งหายเนี่ยครับ ไก่หนุ่ม ตอนเช้าผมจะปล่อยออกมากินหญ้าแบบนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้คือพ่อพันธุ์หลักเลยนะครับตอนนี้ผม ทุกทุกตัวเมียครับผมจะผสมกับเจ้าม้าดำไว้หมดเลย คือม้าดำมันเป็นไก่เอ้ยเป็นไก่สตีสองหน้าครับท่านผู้ชมตีได้ทั้งลุกทั้งรับนะครับ ถ้าเจอไก่เชิงมันก็กลายเป็นม้าล่อเป็นลำวงครับ เปิดปีก เปิดปีกลำวงนะครับเปิดปีกลำวงตีลูกชิดลูกอะไรได้หมดครับ ก็จะมีข้อเสียนิดนึงนะครับตรงที่เขา มีลูกตีหน้างอน นะครับไม่ค่อยไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่เขากะจังหวะไก่หัวลงยังไม่ได้ครับเขาจะชอบ ไก่ที่เปิดคางนะครับ ไก่ที่เปิดคางนี่ จะมาดำนี่ก็มีลำหักลำโค่นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันนี่ ผมเอา ลงนวมเอาปั้มทีไรนี่ก็มีลูกหักลูก ช็อกนะครับตีตีหักตี ตีบินตลอดนะครับ มีลำหักลำโค่นดีนะครับ แล้วก็มีแข้งหน้าเป็นลูกกระแทก หรือคือครบ ครบเซตอ่ะอยู่ในตัวนี้นะครับเพียงแต่ เขาเป็นรอยเล็กนะครับผมต้องเลยต้องเอาไก่สาย ภาคกลางภาคอีสานตัวเมียนะครับ มาขยายโครงสร้างเขานะครับแล้วก็เตรียมเอาลูกของเจ้า แดงคิวบากับปืนกลเนี่ยครับ ไว้ผสมอีก อีกเจนหนึ่งนะครับอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ หลังจากที่ได้ลูกตัวนี้ออกมาแล้วเราก็มามา มาดูว่า ของเขาจะช้าลงหรือว่ายังคงสภาพ เหมือนพ่อเขานะครับถ้าเป็นเหมือนสภาพของพ่อเขาก็สามารถที่จะใช้ตัวนั้นมามาบีดลายได้นะครับ เอาลูกต่างแม่มาบีดลายได้นะแต่ถ้ามันช้ามากไปนะครับก็จะ นำลูก ของแดงคิวบาเนี่ยเข้าผสมนะครับซึ่ง แดงคิวบาก็จะมีไก่แข้งหน้านะครับ แล้วก็เจ้าปืนกลนะครับ ที่บอกว่ามันมีไก่แข้งหน้าแต่เจ้าแดงคิวบากับแดงปืนกลมีไก่แข้งหน้าเยอะนี่ก็เพราะว่า มัน มันเยอะกว่าตัวอื่นก็ตรงที่ เวลาเขา เขา เขาลงสนามนะครับอันอันสามอันสี่อย่างเงี้ยครับเขา เขายังมีลูกที่เดินครับ เดินถอยหรือว่าเดิน นำที่มีแข้งเปล่านะครับหรือเข้าไปซ้ำคู่ต่อสู้เนี่ยเขาจะใช้แข้งเปล่า ซ้ำนะครับเขาจะไม่เข้าไปจับหน้างอนจับคางซ้ำนะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนไก่ไก่ ตัวอื่นที่เวลาไปไปไปเก็บคู่ต่อสู้นะครับ เขาจะ ใช้ ปากนะครับเข้าไปจ้ำ ไปจ้ำคู่ต่อสู้แล้วก็เตะนะครับ ซึ่งบางครั้งนะมันเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ ได้มีลูกไอ้หามลูกแบกครับ กระแทกมาบางครั้งเข้าหูเข้าตาหรือ จังหวะหนึ่งนะครับที่ว่า ขอสักครั้งหนึ่งเนี่ยครับ ทำให้ไก่เราเนี่ย เสียโอกาสไปได้นะครับแต่ ผมดูคลิปของเจ้าแดงคิวบากับเจ้าปืนกล เจ้าม้าเหล็กพวกนี้มันจะเป็นไก่ที่ เวลาซ้ำเขาจะใช้แข้งเปล่าซ้ำครับเขาจะไม่ค่อยได้ใช้ปากครับ คือเตะแข้งเปล่าซ้ำคู่ต่อสู้จนคู่ต่อสู้ วิ่งไปเองนะครับ ทำให้คู่ต่อสู้ที่ ที่ตัวตัวงอตัวหดอยู่แล้วมันไม่ได้ใช้โอกาสนั้นนะครับหมดโอกาสที่จะใช้ลูก ลูกฮึดรอบสุดท้ายนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ตอนนี้ เราต้องพัฒนาไปในทางที่ทางนั้นนะครับทางเหนือตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มพัฒนาไก่ที่มี แข้งหน้าแล้วก็มี ลูกกระแทกลูก หนักนะครับเป็นไก่ ค่อนข้างที่จะ ออกสายดุดันแล้วนะครับ สายม้าล่อสาย ลำวงนี่ก็จะเป็น มีน้อยนะครับแต่ก็ยังเพาะกันอยู่นะครับแต่ผมว่าบางครั้งเราพัฒนาไปสายเดียวเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับบางครั้งเราไปเจอไก่เชิงหรือไก่ลูกครึ่งนะครับ มันอาจจะหนีไม่ได้นะครับแต่ถ้ามีม้าล่อมีลำวงนิดๆนะครับมันก็สามารถเอาตัวรอดได้นะถึงถึงแม้จะไม่ได้เป็น ม้าล่อแบบ แบบเก่งๆนะครับ แต่ก็สามารถหนีลูกประชิดได้อย่างเงี้ยครับ หรืออย่างน้อยก็ไปช่วยเบรกตอนที่เขาวิ่งเข้ามานะครับ สามารถที่จะมี ลูก ลูกแข้งหน้าคอยเบรกคอยเสิร์ฟไว้ตลอดนะครับทำให้ ปิดปิดโอกาสคู่ต่อสู้ที่จะใช้อาวุธที่มัน ที่มันจะเข้าประชิดตัวเรานะครับ ผมคิดว่ามันไก่ที่ตีสองสองหน้าตีได้สองทางนะครับ มันมีโอกาสสูงกว่าที่จะ พัฒนาง่ายนะครับ ถ้าเรามีตัวผู้แบบนี้ครับตีได้ทั้งสองทางเนี่ยเราสามารถ หาตัวเมียนะครับแบบไหนก็ได้นะครับมาผสมนะครับ เป็นตัวเมียไก่ถอย ที่มีแข้งหน้าจัด หรือมีตัวเมียหาตัวเมียที่เดิน เดินเตะกระแทกอย่างเงี้ยมาใส่ครับจากนั้นเราก็ชอบแบบไหนเราก็มาทำลายบีดใส่กันครับ อนาคตผมก็จะทำลายบีดนะครับเพื่อจะเก็บ เก็บสายของเจ้าม้าดำไว้นะครับ ก็จะเอาลูกลูกต่างแม่นะครับมาบีดกันหรือไม่ก็เอาลูกสาวของ เจ้าม้าดำเองนะครับที่ที่พัฒนาได้ดีแล้วมาผสมกับม้าดำอีกรอบนึงครับ เจ้าม้าดำตัวนี้ผม ปีนี้ผมยัง ไม่เอาออกนะครับไม่เอาออกสนามหรอกครับยังไม่เลี้ยงนะครับ แต่ก็เตะเตะปั้มนวมออกกำลังของเขาไปนะครับ ต้องรอลูกถ่ายครับไก่พม่าต้องรอลูกถ่าย ชอบมาเลาะสุ่มครับแต่เล็กนะครับตั้งแต่เอามาตั้งแต่ตอนอายุ สี่เดือนก็ เป็นไก่ที่ หาเลาะสุ่มไก่ใหญ่อยู่อย่างเงี้ยครับ พอได้หกเดือนก็สู้ไก่แล้วนะครับตัวนี้ กับตัว ตัวขาวตัวนี้ครับ ตัวขาวลูกไอ้ เจ้า ไอ้ปืนลมเล็กนะครับ เป็นหลานของเจ้าปืนลมนะครับตัวนี้ก็สู้ไก่ตั้งแต่ ห้าหกเดือนนะครับ ตอนเอามาใหม่ๆเนี่ยผมนึกว่ามันเป็นไก่ที่มีอายุแล้วนะครับพอมาดูใบเกิดของเขาปรากฏว่าเขาเกิดเดือนพฤษภานะครับตอนนี้ก็ยังไม่ ยังไม่ครบขวบเลยครับนี่ เป็นไก่ที่สู้ไก่ไวมากนะครับเตะไก่ ในใน ในคอกของผมหลายตัวนะครับหมดหมดไก่ไปหลายตัวแล้วตัวนี้ <laughs> ได้ได้ ได้กินไก่หลายตัวแล้วครับ นี่สภาพนะครับ ตัวนี้เป็นไก่แข้งนะครับลำหักลำโค่นดีครับ แต่ก็ยัง ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ ตัวขาวนี่มีลำหักลำโค่นมีลูกหนักเยอะกว่านะครับ ถี่กว่าเยอะกว่านะครับแม่นกว่านะครับ แล้วก็ถ้าปล่อยเลยก็หูแตกนะครับ ตัวนี้ หูแตกมาหลายตัวแล้วครับตัวนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ มาถ่ายไก่ที่ผมเลี้ยงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็เป็นคอกเล็กๆนะครับเป็นคอกบ้านๆนะครับ เอาไว้เมื่อก่อนก็เลี้ยงเพื่อจะเอาไว้กินเศษอาหารนะครับ พอดีมัน ตัวผู้ที่ผมนำมาครั้งแรกมันเป็นไก่ที่มี มีเชื้อมีเหล่ามีกอหน่อยครับพอเอาใส่ตัวเมียตัวไหนลูกมันออกมาก็ค่อนข้างที่พอที่จะ ไปเตะเล่นได้นะครับผมก็เลยเออ หาตัวเมียมาพัฒนาครับจากนั้นก็ได้ศึกษาไก่ทางเหนือในยุคปัจจุบันว่า มีไก่เก่งอยู่ทางไหนก็ก็แบ่งลูกแบ่งหลานเข้ามาครับ ก็ได้มาเพาะเนี่ยครับเพิ่ง เพิ่งทำได้ประมาณสัก สามสี่เดือนเองครับเนี่ยต้นต้นต้นปีเนี่ยครับเพิ่งเพิ่งเก็บไก่มาเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บอีกนะครับสาย สายของเจ้าแดงคิวบานะครับซึ่งตอนนี้เจ้าแดงคิวบาเขาไม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเก็บสายของ โชคพกินฟาร์มนะครับของเสี่ยหนุ่ยก็จะเก็บเพิ่มอีกแล้วก็เดี๋ยว มีอีกสองสายนะครับซึ่งกำลังติดตามอยู่ว่า ตอนนี้ทางภาคเหนือก็ลูกของเขามีผลงานอยู่ ค่อนข้างชัดเจนครับได้ตีเงินแสนเงินล้านนะครับเดี๋ยวก็จะจะนำมาครับเราก็หาเก็บ ไว้ตอนตัวเล็กๆนะครับถ้าซื้อตอนตัวใหญ่ไม่เรา เราไม่มีทุนพอนะครับก็ซื้อตัวเล็กๆซึ่งราคาก็อยู่ที่หลักหลักพันเหมือนกันนะครับ หลักพันต้นๆถึงไปถึงหลักพันกลางๆเลยครับก็ถือว่าสำหรับ สำหรับมือใหม่ก็ยอมรับนะว่าแบบค่อนข้างที่จะแพงนะครับ แต่ มันทำให้เราได้พัฒนาไก่ได้ค่อนข้างจะไวขึ้นนะครับถ้าถ้าเป็นไปตามที่เรา เราคิดนะครับเพราะว่าพ่อแม่เขาดีอยู่แล้วนะครับ ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าการพัฒนาไก่ของผมจะไปในทิศทางใดนะครับ